สวัสดีครับพี่น้องครับ วันครับวันนี้อยู่ในงานเกษตรนะครับ งานเกษตรภาคอีสาน ครับอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เป็น น้องเดกับน้องเอ็มครับยางไปเยอะครับ คนหลายครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบจะหาโมงแลงแล้วครับ นี่ คนยางหลายเลยครับวันนี้เป็นมื้อที่สองครับ ของกินหลายครับพี่น้อง ของกินหลายแห้งครับ เดี๋ยว ตรงนี้อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ คนเริ่มย่างแล้วครับ สินค้าโอท็อปครับ นี่โซนอาหารครับ มีหม่องนั่งกินน้ำนะครับ ร้านไก่ย่างครับส้มตำก็มีครับ น้องเดย์อยากกินขนม ขนมหวานครับ
สามสามกล่องร้อยจากกล่องละสาม หกสิบค่ะสองถาดร้อย
นี่ขนมหม้อแกงครับ
อ่ามีแค่เม็ดบัวกับหอมเจียวค่ะ
ของกินนี่หลายอีหลีครับพี่น้อง
ข้างในก็จะเป็นเผือกและไข่
แล้วก็งานก็ใหญ่เนาะครับย่าง ย่างบ่ทั่วหมดแล้วครับ
เม็ดบัวแล้วก็หอมเจียวที่ว่าไม่ใส่
โอ้ยนี่เป็นร้านปลาส้มพี่น้อง โอ้มีปลาแบบหลายแบบครับ โอ้มีแบบ ทุกรูปแบบเลยครับ
ปลาส้มครับขีดละยี่สิบ
อันนี้ส้มก้อนครับ อันนี้ใส่ปลาครับ
ราคาเท่ากันหมดเลยครับ
ขีดละจะบาทครับพี่
ขีดละยี่สิบบาท
อ๋อขีดละยี่สิบบาทนะครับพี่
เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับราคาเท่ากันหมดเลย
นี่ครับ ร้านเพิ่นก็อยู่ในโซนอาหารนี่แหละครับพี่น้อง คนไปมากับเขามาอุดหนุนได้ครับ มีทุกรูปแบบเลยครับร้านใหญ่แฮะครับ นี่ครับโซนนี้เป็นอาหารทั้งแถบเลยครับ ของกินนี่สุดยอดเลยครับ วันนี้ร้านปลาส้ม กำนันจุนนะครับ โอ้มันจะเสียบครับพี่น้อง เฮ้ย มันทอดแบบ ใหม่ๆเลยครับ มันจะเสียบแห้งครับ ขำหวานครับ
ติดมาได้มาหน่อยชิมได้จะใหม่ๆด้านนี้จะเลือกก่อนได้เลยจ้า
อันนี้เราจะเป็นแมงกะพรุนนะครับ อันนี้ปลาหมึกพี่น้องโอ้ เป็นตาแซ่บแห้งเบิ่ง สุดยอดเลยครับ สายกินนี่มางานนี่นี่ บ่บ่พลาดครับ อันนี้เป็นเกาลัดพี่น้องเบิ่ง หลังขัวเลยครับ อันนี้โคกวุ้นครับ สั่งไปแล้วแก้วนึงครับ นี่เครื่องเฮ็ดเป็นเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับเป็นวุ้นเลยครับ อันนี้ผักสลัดครับพี่น้อง เป็นต้นกล้านะครับต้นกล้าหน่อย เลดคอร์ด ตอนนี้จะเป็นพันธุ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพันธุ์ไผ่ครับ โอ้นี่ครับ ไผ่ไผ่ตรงด่างนะครับ ว่ามีหลายพันธุ์ครับพี่น้อง ไผ่เลี้ยงคือสวนเฮามีบ่เนาะครับ
ก่อนได้นะคะเลือกดูก่อนจ้า
เบิ่งว่ามีแบบ โอ้พันธุ์ที่แบบบ่เคยเห็นแบบนี้ครับ หลายอย่าง มะปรางหวานครับ
ตามค่ะเขียวก็หวาน
เอ็มก็สั่งไว้โลหนึ่งครับ อย่างมาพอพอดี ร้านของกินนี่หลายแง่ครับข้างในก็ ย่างบ่ทั่วครับพี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ งานเกษตรขอนแก่นครับ <laughs> นี่ครับเห็น ขนมหม้อแกงครับเป็นตาแซ่บครับ เมื่อกี้ก็ซื้อไปแล้วเจ้าหนึ่ง ย่างเขาฝ่ายอีกมีหลายเจ้าครับ อันนี้เป็นขนมสั้น โอ้ยร้านหมูกรอบพี่น้อง ร้านเจ๊แมวนั่นมึง หมูกรอบเป็นตัวเลยครับ สุดยอด เบิ่งครับโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มันเป็นตัวมีหางครับ อันนี้ก็โซนรอบนอกนะครับ หุ่นของนอกไกลๆหุ่นเห็นเขียวๆนี่ก็จะเป็น ดอกไม้นะครับ สวนดอกไม้ เอ็มก็น้องเดียก็หาหมองนั่งรอครับ ย่างกับเมื่อยครับ บรรยากาศรอบนอกครับก็มีร้านค้าครับ ร้านค้าข้างถนนนี่ครับ อันนี้เป็นโซนพวกเครื่องจักรใหญ่ๆนะครับ รถไถอย่างต่างๆครับ คนหลายเรียบ บรรยากาศ นี่ครับแดดกำลังลมครับ เออเดี๋ยวอยากได้กังหัน <laughs> เอาลองเฮ็ดเบิ่ง เอาลองเป่าเบิ่ง เอาเดี๋ยว เป่าเบิ่ง <laughs> โซนนี้น่าจะเป็นร้านค้านักศึกษานะครับ สองข้างทาง ก็จะมีนักศึกษาขายของนะครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ อันนี้อยากกินหมูปิ้งเอ้ยหมูทอดครับ มีร้านข้าวหมูทอดครับ อืมอันนี้ไก่ เอาเป็นกล่องเลยก็ได้ ครับ เอาเป็นกล่องได้กล่องเลยครับ ของกินก็หลายแง่งพี่น้องเบิ่ง มีสุยางครับของสุยางของกินของใส่บรรยากาศครับ คนก็ หลายครับ เอาละพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงาน เกษตรภาคอีสานนะครับ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ไปซื้อ ข้าวเหนียวหมูแล้วก็จะพากลับแล้วครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ยังไงก็พอกันไหม คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวพอของที่อยากกินอีกแล้ว <laughs>
ได้ครับผมเพิ่มนมข้นไหมครับราดนมข้นเพิ่มไหม